Toyota Corolla Altis นะครับ ปี 2022 ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ IMMO นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนกุญแจดอกใหม่นะครับ กำลังอยู่ในขั้นตอนการลงทะเบียนระบบ Smart Key นะครับ ระบบ Immobilizer นะครับ อ่านข้อมูลเสร็จก็ประกอบรถทดสอบสตาร์ทได้เลยนะครับคันนี้ใช้เวลาทำประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ มาบริการถึงที่ได้เลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immobilizer เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำก้านกุญแจไขประตูฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ ทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Toyota Corolla Altis นะครับ ทำกุญแจรถหายนะครับ ต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ